ก็วัดนี้เป็นวัดที่องค์หลวงตามหาบัว <coughs> ท่านเป็นผู้สร้าง ขึ้น แต่ก่อนก็ <coughs> ไม่ได้เป็นป่าเป็นดงขนาดนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นสวน เป็นสวน สวนมัน สวน อะไร สมัยนั้น <laughs> สวนอ้อยสวนมันนะ แล้วก็มาปลูกขึ้นใหม่ มาปลูกช่วงปีที่ตั้งวัด จนกระทั่งเป็นป่า ขึ้นมา <coughs> หลวงตาท่าน ไปเมตตาที่ไหนท่านก็เน้น เรื่องความสงบสงัดความเป็นร่มไม้ ท่านอาศัยต้นไม้ เป็นที่ บำเพ็ญภาวนาของพระของผู้สนใจ การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านจึงรักษาช่วยกันรักษา มีพระกรรมฐานพระป่านี่แหละ ที่เป็นผู้ที่รักษาป่าไม้อย่างจริงจัง ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม <coughs> อย่าง ถ้าไปอยู่ในที่ที่มีไฟป่า ก็มีแต่พระป่าเราเนี่ยออกหน้านะในการไปดับไฟ เรียกว่าอยู่ไกลขนาดไหน ก็ต้องไล่ไป เดินไป เพื่อที่จะไปดับไฟป่า เพราะถ้าคุมไว้ไม่ได้เนี่ยมันก็ ไหม้ลุกลามมาจนถึงวัด <coughs> อย่างคราวที่อยู่พรรษาแรก สมัยนั้นไฟป่าก็แรงมากนะที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เป็นเทือกเขาภูพาน ไฟป่ามาจากข้างนอก ลมพัด เพราะว่าบนเขานี่ลมแรง โดยเฉพาะฤดูกาลแบบนี้แหละ ลมหนาว <coughs> ฤดูร้อนก็ลมร้อน เรียกว่า ไฟไหม้ลุกลามมาจนกระทั่งจะเข้ากำแพงวัด ต้องไปช่วยกันดับ ไฟในสูงท่วม อย่าว่าท่วมหัวเลย ท่วม สองสามคนสี่คนต่อกัน ดังเปี้ยป้าเหมือนกับคน บดขยี้เหมือนกับเครื่องจักรบดขยี้ <coughs> นี่ก็ดับเอาจนได้ผล ในปีนั้นนี่เขายกย่อง <laughs> เพราะเป็นพระใหม่ แล้วก็ไฟสูงมากก็เข้าไป ชาวบ้านชาวช่องนี่กลัวไฟไม่กล้าเข้าไป เราเป็นผู้กล้าหรือไม่กล้าก็ไม่ทราบเพราะเป็นพระใหม่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ถือไม้ตาดเข้าไปลุยลุยลุยเหมือนกัน ตัวนี่ร้อนผ่าไปหมด เรียกว่า ร้อนไปทั่วสารพางร่างกาย เอาจนกระทั่งหมู่เพื่อนพระพี่ๆน้องๆเลยเข้ามาช่วยกัน พอเข้ามาพระเข้ามามากเข้ามาเข้าชาวบ้านก็เลยเข้าเลยเอาอยู่ ปีนั้น ไปลุยอยู่คนเดียวเดียวๆอยู่พักใหญ่ <laughs> เขาก็เลยเรียกมาว่าเออเป็นฮีโร่ดับไฟแล้ว <laughs> ในในสมัยนั้น <laughs> พูดถึงในเรื่องธรรมะ ใครจะอธิบายได้แตกฉานเหมือนหลวงตาหาได้ยาก หลวงตาท่านอธิบายธรรมะตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน จนกระทั่งถึงขั้นสูงสุด ได้อย่างละเอียดละออ อธิบายเป็นภาคปฏิบัติด้วย ไม่ใช่อธิบายแบบปริยัติ ถ้าอธิบายแบบปริยัติบางทีก็จะพูดเกิน เกินมาก มากเกินความจำเป็น หรือเฝือเกินความจำเป็นที่จะใช้ ในการงานการงานภายใน เพราะฉะนั้นท่านจึงพูดย่นย่อลงมาสู่ภาคปฏิบัติ นี่สำหรับองค์หลวงตาในท่านอธิบายธรรมะทุกขั้น ตั้งแต่ขั้นทำจิตใจให้สงบเดิมจิตใจมีแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญ ไม่สามารถที่จะระงับความก่อกวนในใจเราได้ ท่านก็ มีอุบายวิธีที่จะค่อยๆตะล่อมค่อยๆสอน ค่อยๆอบรม จนกระทั่งจิตใจสงบ เมื่อจิตใจสงบท่านก็สอนอีก ด้าน การปฏิบัติในขั้นต่อไป ถ้าเราพอใจเพียงความสงบ เราก็จะอยู่ในขั้นนี้ไปตลอด ซึ่งพุทธศาสนาก็เลยไม่ต่างกับพวกฤาษีชีไพร ที่มีอยู่ตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณ ท่านก็เป็นผู้ชำนาญในเรื่องการทำจิตทำใจให้สงบ ท่านจึงบำเพ็ญฌานสมาบัติ มีความรู้ มีฤทธิ์มีเดชในระดับหนึ่ง อันนี้ก็มีเลยพอใจในสิ่งเหล่านั้น ก็ยังไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาของเรามีธรรมะที่สูงไปกว่านั้นสูงไปกว่านั้นละเอียดละออไปกว่านั้น <coughs> เพราะฉะนั้นท่านก็สอนในการพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆจนกระทั่ง เรียกว่าเข้าถึงปัญญาขั้น ขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด ล้วนแต่เป็นเครื่องส่งเสริมจิตใจของเราให้เป็นจิตใจที่สงบระงับด้วยปัญญา ไม่ใช่สงบระงับด้วยความกด ไว้การกดไว้ก็มีความสำคัญ เพราะอย่างพวกเรานี่คือกดไม่ได้ มีอะไรมากระทบตากระทบหู ตาหูจมูกลิ้นกาย หรือใจคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตอะไรก็ก่อกวนมีแต่ความร้อนรุ่มอยู่ในใจ ถ้าเราเป็นผู้สังเกตใจจะสังเกตเลยว่าความความร้อนรุ่มเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุก ทุกขณะ เผลอไปเอาแล้วเผลอไปเอาแล้ว มีแต่ความร้อนก่อกวนอยู่ในจิตในใจ พระพุทธศาสนาเราสอนเรื่องนี้แหละสอนวิธีที่จะดับความร้อนในใจในการดับความร้อนในใจนี่ นี่ต้องเดินทางมรรคทางมรรค บางทีเราเคยได้ยินว่า ความอยากเป็นกิเลสสำหรับหลวงตาเนี่ยท่านบอกความอยากไม่ได้เป็นกิเลสเสมอไป อยากระงับโทสะอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นธรรม เป็นมรรค อันนี้คือมรรคมรรคคือทางเดินเพื่อความดับกิเลส อยาก อยากที่จะเป็นผู้ที่ระงับความโทสะเราเป็นคนเจ้าโทสะ เราเป็นคนเจ้าราคะ เราเป็นคนเจ้าโมหะ เราเป็นคนขี้หงุดหงิดงุนง่านเราอยากจะระงับอารมณ์เหล่านี้ท่านไม่เรียกว่าความอยากแบบนี้เป็นกิเลส ท่านเรียกว่าความอยากแบบนี้เป็นมรรค เป็นทางเดินเพื่อความดับซึ่ง อารมณ์เหล่านั้นหรือนิสัยเหล่านั้น อยากได้มรรคผลนิพพานอย่างนี้แต่ก่อนหลวงตาท่านไม่ได้อยากได้นะ ท่านก็เป็นเหมือนพวกเราเราอยากมีครอบมีครัว อยาก ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป พอท่านได้มาศึกษาประวัติพระพุทธเจ้าท่านก็เริ่มเอ๊ะ บาปมีบุญมี นรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมี มีอยู่จริงไหมเพราะงั้นเนี่ยเริ่มเริ่มมีความอยาก อยากอยากได้สวรรค์ อยากได้สวรรค์อยากทำความดีต่างๆนานาเพื่อให้ได้สวรรค์เนี่ยอันนี้ก็เป็นความอยากได้ดีในขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นความชั่วก็เลยลดลงไปเพราะมีความอยากที่จะดีมากกว่า ปิดทางนรกเพราะว่าทางที่จะไปสวรรค์ เป็นทางที่พอใจมากกว่าท่านก็ไม่เรียกว่าเป็นกิเลสเรียกว่าเป็นมรรค ครั้นต่อมาได้อ่านได้ศึกษาประวัติพระสาวกไปภาวนาที่ถ้ำนั้นภูนั้นได้ อยากได้พรหมโลกอยากได้สมาธิ การจะเข้าถึงพรหมโลกเนี่ยต้องมีสมาธิถ้ายังมีความฟุ้งซ่านรำคาญจิตใจยังมีความก่อกวนวุ่นวายอยู่ตลอดไม่ได้หรอกพรหมโลก เพราะจิตใจไม่สงบปัจจุบันก็ยังไม่สงบ ปัจจุบันยังทำสงบไม่ได้แล้วจะไปปรารถนาสิ่งที่สูงไปกว่านั้นได้ยังไง ปัจจุบันยังไม่มีหน้าที่การงานยังมีหนี้สินพลุงพลังจะมีกิจการที่มั่นคงได้อย่างไรเนี่ยอันนี้นี่ก็เหมือนกันกิจการภายใน ยังไม่มีความสงบแต่ปรารถนาสูงเลยว่ากันเถอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความอยากอยากทำความสงบเพราะฉะนั้นก็อาศัยความอยากทำความสงบเนี่ยอยากที่จะนั่งสมาธิ อยากที่จะเดินจงกรมอยากที่จะรักษาจิตรักษาใจด้วยความมีสติไม่ปล่อยจิตปล่อยใจเหมือนที่ผ่านๆมาอันนี้นี่ก็เรียกว่าอยากพรหมโลกต่อมาก็อยากนิพพานอยากได้นิพพานพออยากได้นิพพานคราวนี้ควบคุมหมด สำรวมระวังหมดไม่ปล่อยให้ใจไปมีความยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆตากระทบรูปไม่ให้เกิดความพอใจไม่ให้เกิดความเกลียดชังไม่ให้เกิดความหงุดหงิดจากตากระทบรูปจากหูได้ยินเสียง จากจมูก ได้ดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรสชาติอาหารต่างๆไม่ให้เป็นความพอใจเลยถ้าเกิดความพอใจขึ้นมาสอน พอใจในรสชาติอาหารสอนสอนตัวเองอย่าพอใจอาหารก็เป็นสิ่งเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่เอามาเติมธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในตัวของเราให้พอมีกำลังวังชา ไม่ได้เป็นของที่วิเศษวิโสไปกว่านั้น อาหารแม้จะอร่อยอร่อยเพียงใดเมื่อเข้าสู่ลิ้น โดนน้ำลายเราก็เริ่มเป็นของปฏิกูลกลืนลงไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนถึงกระเพาะจนถึงลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ออกมากลายเป็นอาหารใหม่จากอาหารใหม่กลายเป็นอาหารเก่าเนี่ยกลายเป็นมูดเป็นคูดเนี่ยเรียกว่าเป็นแต่สิ่งปฏิกูลทั้งนั้นไม่มีอะไรที่เราน่าพึงพอใจ นะใครทำผมร่วงลงไปใส่อาหารเท่านั้นไม่น่ากินเลยว่างั้นเถอะเห็นไหมแม้ว่าจะเป็นผมใครก็ช่างนะน่ารังเกียจแม้ผมตัวเราเองผมขนเล็บฟันในตัวเราเองตกหล่นลงไปเนี่ยเป็นของปฏิกูลทันทีของที่น่ากินเนี่ยอันนี้นี่ท่านเอามาพิจารณาเพื่อไม่ให้พอใจไม่ให้เกิดความพอใจขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรถึงไม่พอใจเพราะอยากได้มรรคผลนิพพานความอยากได้มรรคผลนิพพานก็เลยต้องระงับความพอใจระงับความไม่พอใจ ให้เนี่ยถ้าพอใจก็ยังจะติดจะข้องถ้าไม่พอใจก็เป็นอารมณ์ที่ทำให้จิตใจของเรามีความทุกข์ขึ้นมาในปัจจุบัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเราก็ไม่ปรารถนาเนี่ยความสุข ซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะนำมาสู่ความทุกข์เนี่ยเมื่อไม่ได้สมหวัง ก็จะนำความทุกข์เข้ามาเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าคือสมุทัยสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ที่จะทำให้จิตใจของเราก็มีแต่ความร้อนรุ่มจากความทุกข์ร้อนรุ่มด้วยความยินดีเนี่ยความดีใจก็เป็นทุกข์สังเกตดูดีๆ เนี่ยพอดีใจก็จะต้องเสียใจในวันหนึ่งเนี่ยความเสียใจก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นท่านจึงให้คอยระมัดระวังในการระมัดระวังการควบคุมนี่แหละท่านเรียกมรรค นะเป็นการคอยควบคุมมรรค เนี่ยคอยคอยปฏิบัติตามทางเดิน มรรค เพื่อที่จะควบคุมสมุทัย เนี่ยถ้าพอถ้าไม่เดินตามมรรคปุ๊บสมุทัยทันทีสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ผลก็คือร้อนรุ่ม เนี่ยเห็นสิ่งนั้นเห็นสิ่งนี้ไม่พอใจโอ้ยร้อนได้ยินคำพูดไม่พอใจร้อนว่างั้นเถอะเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่ประสบ เราอยากจะเจอสิ่งเหล่านี้อยากจะได้ลูกน้องที่ดีอยากจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีอยากจะได้เจ้านายที่ดีอยากจะได้ครูที่ดีอยากจะได้ลูกศิษย์ที่ดีไม่ได้มันก็มีไอ้ที่ไม่ดีปนมาว่างั้นเถอะโอ้ยร้อนรนกระวนกระวายเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะไม่เข้าใจ โลกตามความเป็นจริงว่ามันไม่ได้ดีเสมอไปหรอกมันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาเมื่อมีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ควบคุมทางเดินสายมรรคได้ไม่ปล่อยให้เกิดความไม่พอใจจนเป็นเหตุแห่งทุกข์จนนำไปสู่ทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยจึงเป็นการสอนวิธีการใช้ชีวิต เนี่ยที่ถูกที่ชอบที่ทำให้จิตใจของเราไม่มีความทุกข์กังวล กังวลกระวายเกิดขึ้นในใจเราได้เลยในตลอดชั่วระยะ ไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะประสบพบเห็นได้ยินได้ฟังอะไรก็ตามเราเป็นผู้เดินทางสายมรรคคือมีความพอใจที่จะระงับยับดับทุกข์ในจิตในใจของเราตลอดเวลา เนี่ยทุกการก้าวเดินทุกก้าวย่างเนี่ยก้าวย่างก็คือมรรคมรรคคือทางเดินทุกทางก้าวเดินของเราเราจะไม่ให้มีทุกข์เกิดขึ้นในใจของเราเลยไม่ว่าสมหวังหรือผิดหวังก็จะไม่ให้มีความลิงโลดมีความพอใจมีความไม่พอใจเกิดขึ้นเลยนี่แหละคือความอยากที่จะพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นท่านจึงได้ควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้มีสิ่งไหนที่พาให้เกิดความติดความคล้องเป็นเหตุแห่งทุกข์เกิดขึ้นท่านเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาทันทีนี่ท่านจึงพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกท่านจึงสอนให้พิจารณาอาหารให้จึงสอนให้พิจารณาสิ่งต่างๆให้รวมลงสู่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นี่เหล่านี้คืออุบายด้านปัญญาเพื่อจะพิจารณาให้เราสามารถปรงวางได้ปรงวางสิ่งที่เรายึดสิ่งที่เราติดสิ่งที่เราคล้องสิ่งที่ทำให้เราพอใจไม่พอใจท่านเอามาพิจารณาหมดจนยกระดับจิตใจของเราให้เหนือสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาจนกระทั่งไม่มีความพอใจหรือเสียใจ ไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียดไม่มีความรักไม่มีความหลงเนี่ยได้ด้วยอำนาจแห่งการพินิจพิจารณาด้วยอำนาจแห่งการเดินทางสายนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงอยู่กับชีวิตเรา เนี่ยผู้ที่จิตใจของเรายกระดับจนเหนือความพอใจไม่พอใจได้ทำอะไรก็มีประสิทธิภาพทำอะไรก็มีเรียกว่าหวังผลได้ดีกว่าเพราะอะไรเพราะเป็นผู้ที่ไม่ทำด้วยอำนาจของความพอใจหรือไม่พอใจไม่มีอคติเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นเดินไปเส้นทางไหนมีแต่ความพอใจ นั่นแหละนี่แหละเนี่ยถ้าทำจนถึงที่สุดท่านก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ขีณาสพเนี่ยเป็นผู้ที่ยกระดับจิตใจจนกระทั่งพ้นไปจากความดีความไม่ดีทั้งปวง เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยการทำประโยชน์ประโยชน์ตนได้แล้วเพราะว่าไม่มีโทษขึ้นมาเลยไม่ว่าจะก้าวเดินไปทางไหนไม่ว่าจะทำอะไรไม่มีโทษเกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าประโยชน์ตนได้ประโยชน์ท่านก็ได้เนี่ยประโยชน์ท่านก็คือนี่ส่วนใหญ่ท่านก็มีเมตตา มองผู้ที่ เพลียงพล้ำผู้ที่บกพร่องผู้ที่ได้โอกาสท่านก็ให้ความเมตตาช่วยเหลือจุนเจือเพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติตามสายมรรค ท่านจึงได้มีเมตตาช่วยเหลือช่วยเหลือ อะไรคนทุกข์คนจนคนเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือโรงพยาบาลนี่แหละนี่ผ่านความเมตตาของท่าน แม้จะมีท่านก็ไม่ถือว่าท่านมีเนี่ยเพราะว่าเป็นผู้มีภายในแล้วภายนอกก็เป็นเพียงสิ่งที่ได้มาแล้วก็จะยังประโยชน์ให้แก่โลกนี่เรียกว่าช่วยเหลือจุนเจือนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความอยากการที่เราจะก้าวเข้าสู่ความดีได้ต้องมาจากความอยากอยากเป็นคนดี อยากเป็นคนที่ไม่โกรธไม่เกลียดเนี่ยอยากเป็นคนที่ไม่โลภอยากเป็นคนที่มีเมตตาอยากเป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เนี่ยต้องอาศัยความอยากนี่แหละเนี่ยความอยากนี่คือการจับความดีไว้ให้มั่น เนี่ยการจับความดีไว้ให้มั่นในที่สุดความดีก็จะเข้ามาสู่ชีวิตเรามากความไม่ดีก็จะค่อยๆมาลายหายไป นะจับจนถึงที่สุดแล้วท่านก็ยังเห็นอยู่ว่าความดีก็ยังเป็นนำมาซึ่งความทุกข์นี่ความร้อนรนเพราะฉะนั้นยกระดับให้เป็นความดีที่เหนือเข้าไปอีกนี่ความดีขั้นบริสุทธิ์ว่างั้นเถอะก็คือการทำจิตใจของเราให้เป็นผู้เหนือความดีเหนือความไม่ดีอันนี้ก็ต้องอาศัยอำนาจของการภาวนาในการทำสมาธิการทำจิตให้สงบหรือการ การภาวการพินิจพิจารณาด้านปัญญาพิจารณารู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่ใจของเราเข้าไปติดไปข้องอันนี้เป็นการทำความดีเพื่อเข้าถึงความดีที่เลิศนะดีดีธรรมดากับดีเลิศนะดีใดไม่มีโทษดีนั้นคือดีเลิศนะหลวงปู่มั่นท่านสอนไว้เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนลูกศิษย์เนี่ยที่เป็นผู้อยากดีเมื่ออยากดีแล้วต้องเอาอยากดีเลิศดังนั้นแหละอยากดีเลิศก็คือพระอรหันต์นั่นเอง ดียังไม่เลิศก็คือดียังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยดีดียังต้อง เกิดมาประสบพบเห็นสิ่งต่างๆอยู่เนี่ยเจอเจอมาเจอเรื่องร้อนเรื่องหนาวเนี่ยเจอหน้าหนาวหนาวมากหน้าร้อนร้อนมากหน้าฝนชื้นเกินไปอย่างนั้นแต่นั่นแหละ มีลูกก็ทุกลูก ลูกจะเป็นยังไงลูกจะได้ดิบได้ดีไหมลูกจะผ่านการเรียนขั้นนั้นได้ไหมจะไปส่งไปที่ไหนยังไงเนี่ยเรียกว่ามีห่วงมีความกังวลพร้อมเพราะฉะนั้นจึงยังไม่เป็นดีเลิศดีเลิศก็คือดีที่พ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงนี่คือดีเลิศเพราะงั้นแต่นี่แหละท่านสอนให้พวกเราปรารถนาความดีเลิศเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนท่านจึงสอนว่านิพพานังปรอะไรอะไร ปรมังวดันติพุทธาเนี่ยพระพระนิพพานเป็น ยอด แห่งความดีทั้งหลายเนี่ยเป็นยอด เป็นที่ปรารถเป็นเป็นที่ที่เลิศกว่าทุกสิ่งทุกอย่างว่างั้นเถอะนี่นิพพานังปรมังวดันติพุทธานี่อยู่ในโอวาทปาติโมกข์พระพุทธเจ้า พูดปรารภธรรมขึ้นมาให้โอวาทแก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายซึ่งพระสงฆ์เหล่านี้ท่านได้นิพพานหมดแล้วท่านเป็นพระอรหันต์หมดแล้วท่านมาพูดขึ้นมาเพื่อเป็นคติแก่โลกผู้ที่ยังไม่ได้จะได้ปรารถนาจะได้มีความอยากเนี่ยอยากดีเลิศกันว่างั้นนะดีธรรมดาก็เป็นเทวดาตกสวรรค์ได้นะดีขึ้นมาแล้วก็ยังมีความเสื่อมได้ นะอะไรได้มาหมดแล้วก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยได้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ตายได้ว่างั้นแต่เพราะนั้นความมีความมั่งมีที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ของ เรียกว่าตายใจได้ มีแล้วก็ต้องพลากไปมีขนาดไหนก็ต้องพลากไปหมดเพราะฉะนั้นความดีเหล่านั้นจึงยังไม่ดีเลิศความดีที่ไม่สามารถจะพลากได้นั่นแหละคือดีเลิศเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสนำธรรมะของพระพุทธเจ้านะที่องค์หลวงตาท่านถ่ายทอดมาแสดงให้พวกเราจะได้เป็นคติว่าความปรารถนาหรือความอยาก ไม่ใช่กิเลสเสมอไปนะความความอยากเนี่ยทำให้เราดีขึ้นเป็นลำดับไปตั้งแต่ดีขั้นต้นดีขั้นกลางจนกระทั่งดีถึงที่สุดได้ต้องอาศัยความอยากดีนี่แหละนะเป็นตัวชี้นำเป็น จี พี เอส บังคับทิศทางชีวิตของเราเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
พระพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สัพพพุทธานุภา
ภาเวนะสัมปธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคา
สัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตดุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรกปยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต